สวัสดีเช่นกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมxNightBear คนดีคนเดิมนะครับวันนี้ก็อยู่กับ map block spin กันอีกแล้วนะครับผมก็ตอนเนี้ยเฮอร์มานอสเนี่ยได้อัพตัวโปรใหม่มานะครับผมเป็นตัวโปรอมตะนะครับผมหรือ God Mode นั่นเองนะครับผมส่วน script เนี่ยใช้ได้ทั้งมือถือและคอมนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปตรงคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับผมอ่ะส่วนแรกนะครับผมก็ต้อง get key ก่อนนะครับผมสำหรับคนที่ get key ไม่เป็นนะครับแนะนำให้อยู่ดูจนจบนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนที่ท้ายคลิปนี้นะครับผม โอเคนะครับผมเมื่อเราได้คีย์มาแล้วนะครับผมก็วางนะครับผมจากนั้นกด submit นะครับโดยที่ God Mode เนี่ยเราต้องรันที่หน้านี้เท่านั้นนะครับผมก็คือถ้ากดเล่นไปแล้วเนี่ยก็คือไม่สามารถทำได้เนาะต้องออกเกมเข้าใหม่นะครับผมโอเคเมื่อเราอยู่หน้านี้มันก็จะมีให้เลือกนะครับผมระหว่าง God Mode กับ Normal Mode นะครับ God Mode ก็คือโหมดอมตะนะครับผม Normal Mode ก็คือโหมดธรรมดาผมจะเอาเป็นโหมดอมตะนะครับผมโอเคก็กดลงไปนะครับผมมันก็จะทำการสร้างตัวละครปกติให้เราเลยนะครับผมแล้วเราก็รอนะครับ God Mode ก็คือจะเป็นอมตะก็คือจะไม่มีใครตีเราได้ทำ damage เราได้ แต่เรายังสามารถเก็บของได้ปกตินะครับผม แต่ส่วนที่เราจะไม่สามารถทำได้ก็คือ เราไม่สามารถทำ damage คนอื่นได้ครับผมก็คือเราสามารถเดินเก็บของทำอะไรอย่างนี้ได้อย่างเดียวนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็ตอนนี้ก็จะไม่มีใครตีผมได้เนาะเดี๋ยวผมไปหาเซิร์ฟที่เขาบวกกันดีกว่า เราจะได้เห็นนะครับผมว่าไม่มีใครตีเราได้เนาะเออประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมไปหาเซิร์ฟแป๊บหนึ่งนะครับ ดูเซิร์ฟนี้กันครับก็คือมีของตกอยู่เนาะเดี๋ยวผมลองไปเก็บนะว่าแบบเวลาผมเก็บจะมีคนมาตีผมอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะ เดี๋ยวเดินเก็บของฟรีดีกว่านะครับผม ปึ๊บอันนี้มีของ รูดนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ลองมาดูคนนี้ดีกว่านะครับผมเหมือนเขาพยายามจะตีรถคนอื่นนะอ่ะ ผมถือของนะเผื่อเขาจะหิวแล้วมาตีผมนี่นะครับผมเขามาตีละตอนนี้ครับผมอ่ะนี่เห็นไหมก็คือเขาตีผมไม่โดนนะมีเสียงตีเกิดขึ้นนะครับผมอ่ะแต่ผมไม่ได้เปิดเสียงเกมไว้นะครับผมแต่อันนี้คือเขาพยายามตีนะครับผมประมาณนั้นเลยครับ ก็คือเขาไม่สามารถตีผมได้นะผมประมาณนั้นก็คืออมตะนะครับผม เออนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ script ก็อยู่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมไปแล้ววันนี้เอามาโชว์เฉยๆนะครับผมไม่มีไลน์นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมทุกคนบ๊ายบาย ส่วนคนที่ยัง get key ไม่เป็นนะครับผมคุณเข้ามาแล้วนะครับผมก็กด get key 4 hour ตรงนี้เลยนะครับผมจากนั้นกดลงไปแล้วมันจะบอกว่าเรา copy สำเร็จแล้วนะครับผมให้เราไปเปิดไปที่เบราว์เซอร์นะครับผมเมื่อเราเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับผมให้ทำการวางลิงก์นะครับที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ทำการรอตรงนี้นะครับ15 วินาทีครับผม โอเคนะครับผมเมื่อรอเสร็จแล้วนะครับผมก็ทำการกด close ตรงนี้ไปนะครับมีโฆษณาขึ้นมานะครับผมกดปิดนะครับผมมีอะไรขึ้นมาแบบนี้กดปิดให้หมดเลยนะครับผมโอเคเมื่อปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราทำการเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับจากนั้นกดคำว่า direct link นะครับผมเราจะเห็นใช่ไหมครับว่าเมื่อเรากดไปแล้วนะครับผมจะมีโฆษณาขึ้นมาก็ปิดนะครับแล้วก็กดให้ครบจนเหลือศูนย์เลยครับผม ผมก็กดไปเรื่อยๆนะครับมีโฆษณาขึ้นมาก็ปิดนะครับ โอเคนะครับผมเมื่อกดจนเหลือศูนย์แล้วนะครับผมก็กดลงไป1ทีนะครับผม ปึ๊บนะครับ กดลงไปนะครับมันจะทำการกลับมาหน้านี้นะครับผมให้เลื่อนลงไปใหม่นะครับแล้วก็จะเห็นว่ามีปุ่ม create key ก็คือปุ่มสร้างคีย์เรียบร้อยนะครับผมก็เราตรงนี้มันติ๊กถูกแล้วกด create key ได้เลยครับผม เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เราก็กดให้มันครบเหลือศูนย์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดลงไปอีก1ทีครับผมมันจะทำการสร้างคีย์ให้เรานะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นคีย์ของเรานะครับผมสามารถกด copy นะครับผมเพื่อเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมทุกคนบ๊ายบาย